สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าธนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe รถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมรถฝากขายสักหนึ่งคันนะฮะคันนี้ก็ติดต่อพี่ได้เลยนะครับเบอร์เดิมนะฮะเดี๋ยวผมลงไว้ด้านล่างคันนี้เป็น Chevrolet นะฮะปี สองห้าสี่เก้านะครับนะฮะเป็นตัว กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power นะครับนะฮะคันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่หูกระจกแล้วนะครับเป็นไฟหน้าสองชั้นนะฮะตาสองชั้นนั่นเองนะครับคันนี้นี้นะฮะสภาพสีสันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมนะฮะโอ้วันนี้พูดนะฮะก็ ลิ้นพันกันนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับก็คงคงไม่ค่อยได้รีวิวนะครับรถก็ หายากหน่อยแล้วก็เข้ามาก็ต้องเตรียมชงส่งรถลูกค้าด้วยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับในการอัปเดตรถต่างๆนะครับทีนี้มาชมสภาพนะฮะรถสีสันนะครับนะฮะก็จะยังดูดีอยู่นะครับไม่ได้ดูโทรมหรือว่าแย่มากเกินไปนะครับนะฮะอาจจะมีตำหนิจุดบางชิ้นบางอ่า นะฮะตำแหน่งนะครับที่อาจจะมีซีดมีด่างบ้างนะครับ นะฮะส่วนล้อยางนะฮะเป็นล้อเดิมยางเป็นปี สองพันสิบหก นะฮะปีเก่าหน่อยนะครับนะฮะแต่ดอกยางเต็มน่าจะเป็นดอกค้างสต็อกนะฮะน่าจะเป็นยางที่ค้างสต็อกส่วนแชสซีสวยนะครับคันนี้แชสซีสวยนะครับผมนะฮะดูแล้วแชสซีสวยอยู่นะครับสีสันก็ยังได้เดิมบางอยู่กระจกไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับนะฮะ นี่ครับผมนะฮะภายในเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยสวยอยู่เป็นหนังแท้นะครับหัวเกียร์สวยคอนโซลสวยมีจอให้นะฮะมี ชุดสวมเบาะให้นะครับเบาะแคปยังสภาพดีหลังคาดีอยู่นะครับเล่มเอกสารพร้อมนะครับเล่มเอกสารนะฮะคันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูนะฮะ คันนี้ยังเป็นเล่มเออเป็นเล่มที่เปลี่ยนแทนรายการเต็มนะฮะเพราะว่าสังเกตอย่างนี้นะครับเนี่ยเราสังเกตที่วันที่จดทะเบียนกับวันที่ครอบครองนะครับไม่ใช่สี่เก้านะครับคันนี้สองห้าสี่เก้าแต่วันที่ครอบครองเป็นสองห้าห้าหนึ่งนะฮะนี่คือแทนรายการเต็มมาแล้วนะครับ ผ่านเต็นท์รถมาแล้วก็มาเข้าไฟแนนซ์นะครับผมแล้วก็รับโอนนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซีนะครับผมนะฮะหน้าสิบหกหน้าสิบแปด หน้าสิบหกภาษีเก้าร้อยบาทนะฮะหน้าสิบแปดมี แทนรายการเต็มนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อโอนนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะส่วนชื่อบุคคลเราอาจจะไม่ให้ดูนะครับผมนะฮะอาจจะติดในส่วนการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนนะครับ ความเดิมของตัวรถมาดูพร้อมๆกันผมก็ยังไม่เห็นนะฮะนะเพราะ แกให้รีวิวให้นะฮะคันนี้ ความเดิมนะฮะอาร์คยังคงเดิมทุกเม็ดนะฮะยังคงอยู่เดิมทั้งเม็ดนะครับผมนะฮะ ก็ฝั่งนี้ไม่โดนแน่นอนนะฮะนะฝั่งนี้ยังเดิมอยู่นะฮะ ขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับด้วยนะครับอ่าเพื่อจะได้รู้ว่าการขับขี่เป็นอย่างไรนะครับในรถฝากขายประมาณนี้นะครับเพราะเราเพิ่งมาเห็นพร้อมๆกันนะฮะมาเห็นพร้อมกันกับผมเลยนะฮะ นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราวนไปทางด้านซ้ายนะครับ นี่ยังสวยอยู่มีแม็กไลเนอร์เคยจอดติดคอกอยู่แต่แม็กไลเนอร์สภาพยังสวยอยู่นะครับหัวเก๋งนะฮะก็ยังโอเคอยู่นะครับนะฮะยางเป็นชุดเดียวกันแชสซีดีนะครับมีสีนะนี่สีเดิมของเขาน่าจะเป็นตัวด้านในนะครับนี่จะสาดสีมาแล้วนะครับแต่ก็จะมี สีลอกล่อนบ้างนะฮะสีใหม่ที่เขาพ่นมานะครับนะฮะกันชนท้ายมีตำหนินิดนึงเป็นกันชนท้ายเดิม สีฟ้าท้ายนี่ครับมีเคยเก็บสี มีเคยสีลอกล่อนอยู่นะครับผมนะฮะ หมุดเดิมนะครับผมชายท้ายก็ยังสวยอยู่มีสนิมนิดๆตรงโดนกับตัวแม็กไลเนอร์นะครับผมนะฮะฝั่งนี้หมุดยังเดิมอยู่นะครับ ยางอะไรมีครบอยู่นะครับช่วงล่างก็ประมาณนี้แกไม่ได้ล้างดีนะครับผมนะฮะนี่ครับก็จะมีนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้เออฝั่งนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับมีตรงนี้สีร่อนอีกเหมือนเดิมนะฮะรอยเบียดนิดนึงนะครับนะฮะแต่ก็ไม่น่าเกลียดมากสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผม นะรถน่าจะเคยตีสาดสีมารอบคันแล้วนะครับจากดูสภาพคร่าวๆนะครับส่วนความเดิมนะครับ อาร์คฝั่งนี้ก็ยังเดิมอยู่นะครับไม่ได้สาดสีเข้ามาทั้งสองฝั่งนะครับผมน่าจะเป็นการสาดรอบนอกนะครับรอบนอกคือประมาณนี้เขาจะสาดตรงนี้นะครับด้านนี้ก็เขาจะติดกาวเทปกาวไม่ให้สีเข้ามาด้านในก็คือสาด รอบนอกผิวด้านนอกนะครับไม่ได้สาดเข้ามาแต่จริงๆผมแนะนำนะฮะก็ ทำเหมือนเขาดีที่สุดนะฮะอย่าสาดเข้ามาเม็ดอาร์คนะครับถ้าสาดเข้ามาเม็ดอาร์คสีมันจะเกิดการย่นตัวนะครับเพราะสีการพ่นใหม่ส่วนมากจะจับไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็โดนความชื้นโดนอะไรต่างๆก็ จะติดไปกับยางเวลาเราดึงออกนะครับ นะฮะ คอนโซลสภาพสวยอยู่นะครับผมนะแอร์เย็นนะฮะเล่มพร้อมนะฮะ ช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับแชสซีไม่มีผุไม่มีดามนะครับนะแชสซียังสวยอยู่มีรอยขูดขีดนิดนึงภาษีหกแปดมีนานะฮะก็อีกสองเดือนสามเดือนอยู่นะยางเป็นชุดเดียวกันทั้งหมด ไฟหน้า ก็จะมีไฟ อ่าหลีด้านบนนิดนึงนะฮะที่ มีน้ำเข้าอยู่มีริ้วรอยนะครับรอยขูดขีดอะไรไม่รู้นะฮะ แต่เยอะนิดนึงนิดหน่อยนะครับผมนะไฟนี้ก็มีร้าวนะครับ นะ ฝากระโปรงมีบุบนะฮะน่าจะเบียดอะไรไม่รู้นะครับผมนะฮะ นี่ครับมีบุบนะสังเกตดูจะเห็นบุบนะฮะ นะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องนะครับนะฮะไปดูจุดสำคัญกันดีกว่านะครับผมนะฮะ body ประมาณนี้ยังถือว่านิดหน่อยนะครับ นะฮะก็ยังถือว่าได้ body ที่ไม่ผุนะครับซุ้มซอกได้เดิมนะฮะกล่องจะเป็นกล่องปลั๊กด้านหน้าอยู่นะครับน็อตไม่แกะคานหน้าเดิมนะครับหม้อน้ำเปลี่ยนแล้วนะครับ อ่าเพจเดิมนะครับนะฮะหมุดยังเดิมอยู่แล้วก็เลขเขาจะเป็นแบบนี้ไม่เหมือนอีซูนะครับผมนะฮะต่างกันกับอีซูสำหรับเชฟนะครับซุ้มซอกฝั่งนี้ได้เดิมนะครับน็อตมีขันแน่นอนนะครับฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงอันนี้ ดูยากนิดหนึ่งนะฮะ นะดูยากนิดหนึ่ง นะน่าจะเป็นฝาเดิมนะฮะแต่ว่าก็จะมีการ สาดสีด้านในมาแล้วนะครับนะฮะในส่วนของเชฟนะฮะเขาจะไม่มีในส่วนสติกเกอร์เหมือนอีซูนะครับเขาจะประมาณนี้กันความร้อนยังดีเป็นกันความร้อนเดิมนะครับ นะฮะเครื่องยนต์นะฮะก็ยังเป็นซีลเดิมอยู่นะครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะก็จะมีซีลเดิมอยู่นะครับ ส่วนมากก็ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่นะฮะ ปัญหาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่จะค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ถ้าเราดูแลในเรื่องของ อ่า service ตามระยะต่างๆนะฮะ หรือมีจุดไหนที่บกพร่องรีบแก้นะครับก็จะใช้งานได้ยาวอยู่นะครับบางคนเขาก็ใช้รุ่นนี้ไม่มีปัญหาก็มีบางคนก็จนเบื่อนะครับ นะ ส่วนเลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน นะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์ อ่ะคันนี้ถือถือว่านะฮะสตาร์ทติดง่ายอยู่นะฮะก็คือปั๊มติ๊กไม่มีปัญหานะครับนะปั๊มติ๊กถ้าปั๊มติ๊กมีปัญหาส่วนมากจะสตาร์ทติดยาก นะจุดจุดบกพร่องของตัวนี้นะครับนะส่วนมากที่เจอเลยจะมีหนึ่งปั๊มติ๊กนะฮะแล้วก็ ในเรื่องของ เซ็นเซอร์ เขาเข้าเหวี่ยงนะฮะ นะเซ็นเซอร์ตัวจับนะฮะตัวนี้ก็จะ มีปัญหาบ่อยนะครับถ้าสมมุติว่าร้อนๆแล้วสตาร์ทติดยากส่วนมากจะเจอก็คือปัญหาตัวนี้นะครับผมนะเปลี่ยนได้เลยสมมติ เครื่องเย็นสตาร์ทติดง่ายแต่เวลาร้อนมาติดยากเปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับส่วนมากจะประมาณนี้แล้วก็ปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กเสียก็สตาร์ทลากยาวนะครับกำลังไม่ถึงก็หัวฉีดไม่เปิดต่างๆนะครับแล้วก็จุดเสียเพิ่มเติม นะฮะในส่วนนี้นะฮะในตัวนี้นะฮะก็จะดูแลก็จะมี อ่า ในส่วนของ อี จี อาร์ นะฮะ อี จี อาร์ ชอบเสียถ้า อี จี อาร์ เสียรถวิ่งได้อยู่นะครับแต่ก็จะมีเสียงเคกนะฮะแล้วก็ แอร์ โฟร์ เช่นกันอาการคล้ายๆกันนะครับแต่คันนี้ก็ถือว่าเครื่องยนต์เดินเพราะมากนะฮะ นะฟังเสียงเครื่องยนต์ถือว่านิ่มเพราะนะฮะ ส่วนกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะ จะมีไออยู่บ้างนะอันนี้สตาร์ทใหม่ๆนะครับประมาณนี้ ถ้าร้อนมาก็จะเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับซึ่งเลี่ยงไม่ได้สำหรับตัว อีซูซุ หรือว่าเชฟในโฉมนี้นะครับนะฮะ ไอเขาจะเยอะนิดนึงแต่ก็ยังใช้งานได้อีกหลายๆปีนะครับผมนะเครื่องก็แห้งดีอยู่ดูง่ายนะครับไม่ฉ่ำนะครับนะดูง่ายเทอร์โบเป็นเทอร์โบเดิม นะส่วนระบบระบายความร้อนนะเครื่องยนต์นะน้ำดันไหมนะฮะมาดูนะ นี่ครับ น้ำนิ่งดีอยู่นะครับผมนะฮะน้ำยาไม่ขาดอันนี้โอเคเลยนะครับก็คือเจ้าของรถก็ค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถดีมากอยู่นะครับถ้าน้ำยายังเป็นสีนี้อยู่นะครับเครื่องยนต์ไม่เปียกไม่ฉ่ำส่วนมากผมไปเจอรถโฉมนี้นะครับเครื่องยนต์ดูแทบไม่ได้นะครับเครื่องยนต์ดำเปื้อนคราบน้ำมันเยอะมากนะฮะนะก็คือส่วนมากจะ ลูกค้าจะใช้อย่างเดียวนะครับอันนั้นไม่ค่อยจะน่าซื้อสักเท่าไหร่นะครับแต่คันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเสียงเครื่องยนต์เพราะๆนะครับนะ ส่วนราคาคันนี้นะฮะติดต่อพี่ได้เลยอยู่ที่ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ถึงแสนอีกแล้วนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะผมลงเบอร์โทรไว้ด้านล่างคุยติดต่อพี่แกได้เลยนะฮะ นะขอปิด เครื่องเล่นก่อนนะฮะ ปิดก่อนนะฮะเดี๋ยวมีเสียงเพลงเข้ามาจะสวยนะฮะส่วนกระจกไฟฟ้านะฮะขึ้นลง ได้ปกตินะครับ กระจกมองข้างปรับเข้า อันนี้ไม่ได้นะครับฝั่งด้าน คนขับเข้าออกบนล่างไม่ได้ฝั่งด้านซ้ายเข้าออกบนล่างไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็ไม่มั่นใจว่าจะเกิดจากตัวสวิตช์ผมมั่นใจน่าน่าจะเกิดที่ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับจริงๆถ้าเสียคงไม่เสียพร้อมกันนะครับในมอเตอร์ของตัวกระจกไฟฟ้า นะฮะ เซ็นทรัลล็อกนะฮะนี่ใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นนะครับผมนะฮะลองเปิดดูแล้วนะครับคร่าวๆดูแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมรัดเข็มขัดนะฮะเดี๋ยวพาลองขับสักหน่อยนะครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงน่าขี่หรือเปล่าควรไหลควรขาวหรือเปล่านะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะถ้าควรขาวสตาร์ทแรกก็เจอเลยนะฮะแต่อันนี้ก็คือไม่เจออยู่แล้วนะครับ นะก็คือเครื่องยนต์เขายังดีอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะฮะติดต่อพี่ด้านล่างได้เลยนะฮะไม่ต้องโทรหาผมนะฮะโทรหาแกได้เลยเพราะรถคันนี้เป็นรถฝากขายนะครับพวงมาลัยสภาพสวยมากนะฮะถือว่าสวยมากในรถอายุประมาณนี้นะฮะ เกือบยี่สิบปีนะครับผมนะฮะ แอร์เย็นอยู่นะครับนะแอร์เย็นปกติดีอยู่ รอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพา ข้ามถนนเนี้ย นะฮะรถก็เยอะนิดหนึ่งนะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน ติดต่อพี่ได้เลยนะครับเชฟปีสองห้าสี่เก้านะครับเป็นตัว ไฟที่ไฟเลี้ยวที่อยู่หูกระจกแล้วนะครับผมนะฮะ อืมแอร์เย็นนะเครื่องเงียบดีอยู่นะครับ คันเร่งไม่หน่วงนะครับนะฮะคันเร่งทำงานปกตินะครับ อ่ะโอเคนะฮะ น่าจะมีหลอดไฟเลี้ยวขาดนะฮะตาม <laughs> กระพริบเร็วกว่าปกติอันนี้ขี่แบบปกติอู้คันนี้ถือว่าขี่ดีนะฮะ ขับขี่อัตราเร่งถือว่าดีนะฮะอันนี้คือขับแบบธรรมดาก่อนนะครับนะฮะ เออนะฮะอันนี้ขับดีนะฮะช่วงล่างแน่นนะฮะ ขับดีนะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยวนะฮะกับรถตรงนี้เดี๋ยวลองกดคันเร่งดูนะฮะ เออช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับไม่สั่นไม่กระพือนะครับนะฮะ เครื่องยนต์เขายังดีช่วงล่างยังดีอยู่นะครับเดี๋ยวกลับรถนะฮะ ที่เกียร์สองนะฮะลองกดคันเร่งดูนะครับผมนะ ดูควันนะฮะมีควันหรือเปล่านะครับ ไม่มีควันขาวไม่มีควันดำนะฮะเนี่ยกดคันเร่งนะฮะดูด้านหลังนะฮะ นี่ครับ วิ่งขึ้นเนินนะฮะ นี่เกียร์สี่นะครับผมนะฮะแล้วก็เกียร์ห้า เออขับดีนะฮะก็ไม่ค่อยเจอสภาพรถเชฟนะฮะหรืออีซูซุปีประมาณนี้ที่ขับดีแบบนี้นะครับนะก็น้อยอยู่นะครับผมคันนี้ก็ถือว่ายังสามารถใช้งานได้อีกนานนะฮะน่าใช้อีกนานอยู่นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ติดต่อพี่ได้เลยนะครับที่เบอร์นะฮะด้านล่างเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับผมก็จำเบอร์แกไม่ได้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถฝากขาย Chevrolet ปี สองห้าสี่เก้า ใครเร็วก็ได้ไปคันนี้บอกว่าถือว่าผ่านในระดับของผมที่ผมตีรถนะฮะคือประมาณนี้คือผ่านนะฮะในเรื่องของเครื่องเกียร์ชัสซีนะครับผมอันนี้คือโอเคเลยนะฮะติดต่อแกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ